ตลาดหุ้นทั่วโลกมันการเซลล์ออฟเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคแต่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่เป็นไฮกร t h นะคะเอ็มคิดว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากการที่เฟดเขาอาจจะไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมมีการคาดการณ์ว่าเขามองว่าตลาดรายแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ ไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบล้นดอกเบี้ยในรอบนี้ในขณะที่เงินเฟอ้อเนี่ยยังคงปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็อยู่ในระดับใกล้ๆ3%เเงินเฟอ้อไม่ได้ปรับตัวลงมาเลยนะคะมันก็เลยทำให้ตอนนี้มีคณะกรรมการเฟดที่ออกมาฮอกกิชเพิ่มมากขึ้นว่าอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยในรอบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ฟองสบู่แตกอะ มันไม่ได้มาจาก c a p พ x spending ที่ลดลงนะตอน .com เนี่ย capex spending ยังเพิ่มขึ้นอยู่เลยตอนที่หุ้นปรับตัวลงค่ะแต่ตอน .com เนี่ยเฟดขึ้นดอกเบีย้ยนะคะเฟดขึ้นดอกเบีย้ยจากเงินเฟอ้อเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดปรับเทิร์นไซเคอ่ะ,อะก็คือเปลี่ยนจากลดดอกเบีย้ยเป็นขึ้นดอกเบีย้ยอันเนี้ยอันตรายนะคะแต่ว่านะตอนนี้เรายังอยู่ในวัฏจักรที่เป็น easing cycle เพราะฉะนั้นสินทรัพย์เสี่ยงอะ่ะก็จะยังให้ผลตอบแทนได้ดีอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณกิตาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมาได้จังหวะมากๆนะคะวันนี้ Global Sell Off เจอแรงขายหนักทุกสินทรัพย์เลยนะคะแต่ว่า <c oughs> เห็นตั้งต้นสัญญาไม่ดีมาตั้งแต่ตลาดอเมริกาเมื่อคือดีแล้วนะคะเอเชียว,วันนี้ก็เลยลงหนักเลยนะคะคือถ้ามองทะลุ Sell Off ไปนะคะพี่เอมองว่าต้นเหตุของการขายในวันนี้คืออะไรแล้วภาพที่ เป็นความกลัวของตลาดเรื่องของ AI bubble เนี่ยมันใช่สายเหตุที่ทำให้เกิดการลงตลาดตอนนี้หรือเปล่าเอ็ม,อมอคิดว่า sell off ทั่วโลกเนี่ยน้องกิต้าจะเห็นว่าทอง bitcoin นะคะบอนยิวยังถูก s e ล l off ในบางช่วงเลยแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกมันการ sell off เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคแต่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่เป็น high growth นะคะ พี่เอ็มคิดว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากการที่เฟดเขามีมุมมองหลายๆท่านคณะกรรมการออกมาพูดหลายๆท่านว่าจะอาจจะไม่ได้มีการลดดอกเบีย้ยในเดือนธันวาคมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตลาดก็ Pri c e in ไปแล้วนะคะว่าจริงๆเดือนธันวาคมเนี่ยเวลาเฟดคณะกรรมการเฟดหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยน้องกีต้าสุดเวลาเขาจะลดดอกเบีย้ยเขาจะพยายามทําตัวน่าเบื่อที่สุดก็คือพยายาม ครั้งนี้ลดครั้งต่อไปก็ลดครั้งต่อไปก็ลดเป็นอะไรที่ทําให้ตลาดสามารถคาดเดาได้ถูกไหมคะแต่ว่าครั้งนี้มันเหมือนกับว่าพอลดลดมาแล้วสองครั้งปรากฏขอดูก่อนเหมือนกับคุณจะเหยียบคันเร่งจะเบรกจะคันเร่งจะจะเบรกเนี้ยคะ่ะก็เลยทำให้นักลงทุนซึ่งตอนแรกอะ่ะเขามองว่ายังไงเดือนธันวาคมก็ลดดอกเบีย้ยแน่ๆเป็นดันดิวนะคะเจอร์มโวเบลบอกว่า,วาไม่ใช่ ต้องขอดูตัวเลขก่อนซึ่งตัวเลขนอนฟาร์มเพโร่ะเราไม่ได้เห็นมาในเดือนที่แล้วเพราะว่ามี Government shutdown และจะมีตัวนอนฟาร์มเพโรออกเดือนวันพฤหัสนี้นะคะเราจะได้เห็นนอนฟาร์มซึ่งประเด็นก็คือว่ามีการคาดการณ์ว่าเขามองว่าตลาดราแรงงาน,นยังคงแข็งแกร่งอยู่ไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบล้นดอกเบี้ยในรอบนี้ ในขณะที่เงินเฟอ้อเนี่ยยังคงปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็อยู่ในระดับใกล้ๆ3%เงินเฟอ้อไม่ได้ปรับตัวลงมาเลย ะะมันก็เลยทําให้ตอนนี้มีคณะกรรมการเฟดที่ออกมาฮอกกิชเพิ่มมากขึ้นว่าอาจจะไม่ได้ลดดอกเบีย้ยในรอบนี้ซึ่งตลาดกลัวมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมองว่ายังไงก็ลดแล้วก็ปีหน้าอีก2-3ครั้งแล้วก็จะทําให้ดอกเบีย้ยมันลงไปอยู่ที่ประมาณ3%ภายในสิ้นปี2026ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าอ้าวาทันวาไม่ลด แล้วเปิดมาการประชุมครั้งแรกของเดือนของปี2026จะลดไหมนะคะอันนี้นคือสิ่งที่สิ่งที่ตกกังวลมันก็เลยทําให้ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรไม่ได้อยู่แค่จํากัดแค่เทคเท่านั้นทองคำก็ลงนะคะทุกอย่างลงหมดแล้วก็ดอลลาร์รับตัวขึ้นเอ็มก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาจากเหตุผลอันนี้ะมากกว่าแต่แน่นอนมันก็จะมีเรื่องงบ Nvidia เดียที่กำลังจะประกาศวันพฤหัสนี้เช่นเดียวกันคนก็เลือกที่จะ take profit ออกมาก่อนใช่ไหมคะ แทนที่จะแบบไปลุ้นเราก็ไม่รู้ว่าความคาดหวังมันค่อนข้างเยอะนะคราวนี้จเจนเซนห่วงบอกว่างบจะออกมาดีจะดีจริงหรือเปล่าคนก็ take profit ออกมาก่อนนะคะแต่ว่าเราก็ยังคาดการว่าง,งบของ Nvidia ในรอบนี้ก็น่าจะยังดีอยู่เพราะว่าดูจาก m a g ด i f i c e n t s เ v ่ n ไฮเ e r บริษัทเทคทั้งหลายที่เขาประกาศงบมออกมาก็ยังมี c a r p x s p p n n i n n g ที่ยังเพิ่มอยู่เพราะฉะนั้น c a r p x s p p n n i n n g รายจ่ายของการลงทุนของบริษัท m a คเซก็คือรายได้ของ n v i d i ีดก็น่าจะยังดีอยู่ค่ะค่ะทีนี้ออฝั่งที่มองด้วยความกังวลใจนะคะก็บอกว่าตลาดเนี่ยเริ่มที่จะตอบสนองกับข่าวร้ายมากขึ้น แล้วคืออาจจะตอบสนองกับข่าวดีลดลงนะคะอาการแบบนี้มันดูเปลาะบาง<ะ>มันดูสั่นไหวนะคะก็เลยทําให้เป็นตัวย้ำนะคะสําหรับคนที่มองว่ามันเป็นภาวะฟองสบู่นะคะเริ่มมีความไม่มั่นคงของอารมณ์ของตลาดมากขึ้นนะคะพี่เอมองอยังไงคะจริงๆเราไม่แปลกน้องกีตาเพราะว่าถ้าเราดู valuation ของหุ้นสิตัวแรกเนี่ย ของ S&P เนี่ยมันขึ้นไปใกล้ประมาณ30เท่าซึ่งที่ผ่านมาหุ้น10ตัวแรกเนี่ย g v e r a g e 10ปีมันจะอยู่ที่ประมาณ25เท่าต่อตอนนี้อยู่ใกล้ๆ30นะคะแต่ว่า valuation ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่มี Chat GPT ปี2023มะมันก็มาจากกำไรที่ซัพพอร์บริษัทเทคเหล่านี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราลองไปพอดกาอะ่ะน้องกิตาระหว่างตอนที่ ็นช่วง .com ค่ะว่ากำไรกับ PE จะเห็นว่าัหตอน .com เนี่ย PE ปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่ากำไรเนี่ยอยู่นิ่งๆเป็น flat เลยนะคะไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม PE ที่เพิ่มแต่ว่านะคราวนี้เนี่ยการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นมาจาก PE เกินครึ่งนะคะแล้วก็ที่เหลือเป็นความคาดหวังของนักลงทุนแต่ว่าถ้าเราไปดูถ้าเราไปดู ตลาดหุ้นนะคะเราไปดู PE ีเนี่ยจะเห็นว่ามันปรับตัวขึ้นพร้อมกับกําไรเพราะฉะนั้นไม่แปลกว่าพอกําไรมันกำไรมันมาจริงแต่ว่า valuation มันอยู่ในระดับสูงแล้วก็ความ concentrate ของตลาดหุ้นมันไปกระจุกตัวแต่ในหุ้นเทคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีข่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะโดยเฉพาะแอมคิดว่าประเด็นสําคัญคือการที่เฟดไม่ลดดอกเบีย้ยเนี่ยมันจะทําให้เกิด correction ในกลุ่มนี้ขึ้นใดบ้างนะคะแต่ว่าแอมคิดว่าตราบใดาที่กําไรของบริษัท เหล่านี้มันยังคงเติบโตตามใดที่ยังมี c a r พ็กสเป n ดิ n g เพิ่มขึ้นนะคะในการลงทุนเรื่อง AI เอ็มก็คิดว่าการที่ตลาด correct ลงมาในลักษณะแบบนี้จะเป็นโอกาสให้เราเข้าไปซื้อมากกว่าค่ะค่ะดังนั้นคือถ้าอมองในแง่ของโมเมนตัมของของตลาดเนี่ยพี่มันก็บอมองมันจะยังมีโอกาสไปได้ต่อขึ้นไปได ต่อในอนาคตใช่ไหมคะเพราะที่ผ่านมาก็ขึ้นมามากพอสมควรนะคะดิวไฮหลายต่อหลายครั้งแล้วในปีนี้นะคะ่ะใช่คือเอ็มคิดว่าไม่มีใครรู้หรอกกีตาเพราะว่าโฮเวิร์ดมาเขาก็สอนเราบอกว่า r e d i c t predict, just be prepared ใช่ไหมอย่าอย่าคาดเดาตลาดใช่ไหมวอร์เนบัฟเฟตตก็ไม่เคยคาดเดาตลาดเลยว่าตลาดจะไปถึงตรงไหนแต่ว่าถ้าเอ็มไปมองย้อนดูในอดีตนะคะทุกวัฏจากรที่เป็นการลดดอกเบี้ยของเฟด ไม่มีครั้งไหนที่ตลาดหุ้นไม่กับตลาดบอลให้ผลตอบแทนไม่ดีเลยนั่นก็แปลว่าเมื่อไรก็ตามที่เฟดยังคงลดดอกเบี้ยอยู่นะคะเมื่อไหรก็ตามที่เฟดลดดอกเบี้ยแล้วไม่มีเศรษฐกิจถดถอยตามมาตลาดหุ้นจะสามารถให้ผลตอบแทนได้ดีอยู่ได้ใน12อเดือนข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ถ้าเฟดลดอดอกเบี้ยเนี่ยตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนได้ดีถ้าไม่มีวิกฤต แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามีวิกฤตนะมี e ี e s s i o n เนี่ยแน่นอนตลาดหุ้นไปก่อนตลาดบอลจะให้ผลตอบแทนที่ดีแต่นะตอนนี้เราไม่ได้เห็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะมี r e c e s s i o n ได้เลยเพราะว่า GDP ในไตรมาส่าสุดก็อยู่ใกล้ๆ4%อนะคะอยู่ที่3.8% คือมันมาจากเรื่อง AI มาจากเรื่องการลงทุนในเรื่องของภาคเอกชนนะคะ mm. ก็เลยยังทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยยังสา mm. มารถเติบโตได้ดีอยู่ mm. เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าจะเกิด r e s s i o n นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณกิตาที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ฟองสบู่แตกอะ่ะมันไม่ได้มาจาก CapEx Spending ที่ลดลงนะตอน .com c a เนี่ย n d p n x Spending ยังเพิ่มขึ้นอยู่เลย ตอนที่หุ้นปรับตัวลงค่ะแต่ตอนดอทคอมเนี่ยเฟดขึ้นดอกเบีย้ยนะคะเฟดขึ้นดอกเบีย้ยจากเงินเฟอ้อเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดปรับเทิร์นไซเคิลอ่ะก็คือเปลี่ยนจากรดดอกเบีย้ยเป็นขึ้นดอกเบีย้ยอันนี้อันตรายนะคะแต่ว่านะตอนนี้เรายังอยู่ในวัฏจักรที่เป็น easing ไซเคิลเพราะฉะนั้นสิ่งรับเสี่ยงอะ่ะก็จะยังให้ผลตอบแทนได้ดีอยู่แต่แน่นอนเราไม่รู้หรอกว่า ปีหน้า S&P จะไป7,000-7,500อะไรเท่าไหร่แต่ถ้าที่เรารู้อะเอ็มเอ็มรู้ว,ว่านะตอนนี้ฟันเดเมนเทลมันยังสาวแล้วอิซิงไซโคแล้วบวกปีหน้าที่มาตรการการคลังของรัฐบาลต่างๆอะคุณกิตาเขาจะยังลงทุนอยู่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปญี่ปุ่นยังคงเข้ามาอยู่ f i s c a ลสเปนดิ้งเป็นเรื่องของ ฟิสโ a l พ olicy เป็น easing อะคะ่ะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกเพราะฉะนั้น mm hmm. เงินจะยังอัดฉีดเข้ามาในระบบบวกกับเฟดหยุดทำ QT mm hmm. นะคะแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาทำ QE นะคะเพราะฉะนั้นเงินในระบบยังคงมีอยู่กำไรย,ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเอ็มเลยคิดว่าณตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงทุนค่ะอีกเคสหนึ่งที่อยากชวนพี่เอ็มคุยนะคะก็คือ microberry นะคะคือออกมา พูดถึงเรื่องของสเตตัสของการลงทุนของเขานะคะการช็อตหุ้นเพลนเชียร์ช็อตหุ้นเอ็นวีเดียนะคะแล้วก็ยังไปเมนชั่นถึงเรื่องของฟองสบู่ a i อีกนะคะตลาดก็สั่นไหวเพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าตํานาน b i g s h o อช่วงวิกฤตปี2008นะคะการเตือนของไมเคิลเบอรีดูแล้วน่ากลัวหรือเปล่าดูมีความเป็นไปได้ไหมในสิ่งที่เขาเตือนหรือเขามองเรื่องของความเสี่ยงฟองสบู่ค่ะพี่เอกคือไมเคิลเบอรีเนี่ยเขาพูดใน X ใช่ไหมคะ ว่าตอนนี้เขามีมุมมองว่าบริษัทเทคต่างๆเนี่ยอาจจะบริษัทเทคที่เป็นไฮเปอร์สเกลเลอร์แหละแล้วก็บริษัทพวกเจ็ดนางฟ้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะแต่งงบให้เออร์เน็งมันเพิ่มขึ้นให้เออร์เน็งมันดูสูงกว่าความเป็นจริงแต่งงบยังไงแต่งงบด้วยการทำให้ depreciation expense เนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายค่าเสื่อมเนี่ยมันน้อยลงนะคะน้อยลงทำยังไงน้อยลงก็คือยืดค่าเสื่อมออกไปหลายๆปี เขาบอกว่าปกติแล้วอะเ a ต a าเ e นเตหรือว่าพวก G.P.U อะค่าเสื่อมมันควรที่จะอยู่มานแค่ีอ่ปีเพราะเทคโนโลยีมันหมุนไปเร็วใช่ไหมคะแต่ว่าบริษัทเทคเหล่านี้ใช้พวกใช้ค่าเสื่อม depreciation expense เนี่ยประมาณ5-6ปีนะคะเขาเลยมองว่าเอ้ยมันเป็นการจงใจหรือเปล่าที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายมันดูน้อยๆเพื่อที่จะทำให้กำไรเนี่ยมันดูเยอะเกินจริงซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจริงๆพวกเมตาเนี่ยนะ e a r n i n g มันจะ Inflate หรือว่าแบบเกินจริงประมาณ20%เกิน25%อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดแต่ทีเนี้ยอีกมุมหนึ่งเนี่ยคือพอเขาพูดเนี่ยคนก็กังวลแล้วแหละว่าเอ้ยวันจะมีเรื่องแต่งงบเรื่องอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าพอไปดูอีกด้านหนึ่งของนักวิเคราะห์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของบริษัทเทคเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆแล้ว Data Center เนี่ยมีอายุยาวนานกว่า2-3ปี เพราะฉะนั้นการที่บริษัทเทคเขาใช้ตัว depreciation expense ประมาณ2องถึงปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ make sense แล้วแล้วก็ GPU เนี่ยมันไม่สามารถ replace ได้มันแบบไม่จำเป็นต้อง replace ภายใน2-3ปีเพราะฉะนั้น5ปีก็อาจจะ make sense แล้วนะเพราะฉะนั้นคำกล่าวของ Michael Burry ที่บอกว่าบริษัทเทคเหล่านี้แต่งงบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหนึ่ในความเห็นหลายๆอันที่เข้ามา แล้วก็สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ที่เป็นนักวิเคราะห์บริษัทเทคในอเมริกาเขาบอกว่าอันนี้มันยังไม่ใช่ประเด็นที่ที่อาจจะจะต้องทำให้บริษัทเทคต้องเปลี่ยน accounting method หรือว่ายังไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หุ้นควรที่จะต้องปรับตัวลงจากสิ่งนี้ค่ะค่ะแต่ว่าคืออ status การไป ขายหุ้นของเขาหรือกระทั่งแอคชั่นล่าสุดเรื่องของการมูฟหรือว่าการขยับเรื่องของกองทุนเนี่ยน่าจะมีในยะหรือเป็นสิกแนลอะไรหรือเปล่าคะ่ะพี่อันนี้พี่เอมไม่ไม่ได้ทราบในรายละเอียดเพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปพูดแทนเขาได้เนาะว่าเหตุผลที่เขาปิดกองทุนไปอาจจะอยากที่จะเปลี่ยนสตรัคเจอร์ไปเป็น family office หรือว่ามีความมุมมองที่ a บริ h เกี่ยวกับหุ้นเทคมาโดยตลอดจนช็อตแล้วทำให้อาจจะ มันใช่ไหมคะต้องไปกินมาจิ้นหรือว่าอาจจะมีโอกาสขาดทุนเกิดขึ้นอันนี้เราไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นองค์คิดว่าเราควรที่วิธีที่เราดูน้องกีตาร์สมมติว่าณตอนนี้เนี่ยเอ็มเข้าใจว่าคนเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับหุ้นเทคใช่ป่ะเราก็เลยพยายามไปดูว่าเฮ้ยคนที่เรามองว่าเก่งอ่ะเขาทําอะไรกันอยู่ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือแบบ Mi โครเ e r r เนี่ยที่เขาเคยถูกตอนปี2008แต่ว่าเราก็ต้องดูเรคคอร์ดของเขาตั้งแต่ปี2008จนถึงผ่านมาแล้วปี2025ใช่ไหมคะเขาก็ยังไม่ได้มีตัวไหนที่โอ้โหถูกแบบปังๆเหมือนตอนปี2008นะคะเพราะฉะนั้น <c oughs> ในฐานะนักลงทุนอะเอ็มว่าเราต้องระวังเรื่องโฮโลเอฟเฟกในแง่ที่ว่าบางทีว่าเราเห็นว่าคนนี้เขาเคยเก่งเรื่องอะไรเรื่องนึงอันนชาลีมังเจอพูดนะ มันก็พูดว่าเราเคยเห็นว่าคนนี้เคยเก่งเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งแล้วพอเขาไปพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มัน totally unrelated ไม่ได้เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญอะไรของเขาเลยเราก็ไปเชื่อสมมติมีผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาเรื่องบ้านในอเมริกานะคะเราเคยทำนายถูกตอนปี2008แล้วเราก็ไปเฝ้าตามว่าเอ้ยแล้วเขาจะทำนายถูก อ่าเรื่องหุ้นเทคอีกทีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นความเชี่ยวชาญคนละด้านเลยแต่ว่าเราก็ยังติดกับตัวบุคคลว่าเอ้ยคนนี้เขาเคยเก่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเขาเคยเขาต้องเก่งเรื่องอื่นนะคะอันนี้ก็ฝากให้นักลงทุนอ่าใช้พิจารณาวิจารณญาณเวลาเราไปฟอลโล่ใครเนาะเราฟอลโล่เขาด้วยหลักการเราไม่ฟอลโล่ด้วยด้วยตัวบุคคลดีกว่าค่ะ